สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตัดหญ้าครับพ่อแม่พี่น้องครับหลายๆคนนี่สิเป็นกังวลว่าเอ๊ะเขาตัดหญ้าจังไดจังสิได้เกี่ยวใหม่ในรอบใหม่นี่ อ่ายี่สิบมื้อสามสิบมื้อของเจ้าของคือคือยังเหียนยังสั่นอยู่นะครับมื้อนี้นะครับผมก็เลยสิพาพี่พาน้องนะครับมาฮู้จักเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับในการ ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าจังไดให้หญ้าปงเร็วนะครับบ่ว่าจะเป็นหญ้าตอแรกตอสองตอสามนะครับ เคล็ดลับตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้กับ หญ้าทั่วไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอย่างหญ้าในหญ้าแพงโกลานะครับหรือว่าหญ้าตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเคล็ดลับจะเป็นจังไดเนี่ยนะครับเฮาสิมาเบิ่งกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือหญ้าที่เฮาปลูก อ่าปลูกในรอบก่อนๆนะครับที่ผมพาพี่น้องมา มาปลูกน้ำนะครับแล้วก็มามาเบิ่งนะครับตอนนี้ก็คือพอตัดตอนแรกแล้วนะครับอันนี้คือเวลาเฮาตัดนะครับ เฮาตัดนี่เฮาเฮาจะเว้นไว้ประมาณประมาณนิ้วถึงสองนิ้วนะครับ ในระหว่างที่เฮาบ่ได้ตัดจำพื้นนะครับ ตัวนี้เป็นหยังเฮาจังบ่ตัดจำพื้นนะครับคันตัดจำพื้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ามันสิสั่นก็จนเกินไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสั่นจนการเกินไปแล้วมันสิยากต่อการแตกนะครับเพราะว่า ในการตัดนี่เพิ่นสิมีการบาดเจ็บนะครับคันเฮาว่างใบมีดนะครับว่างใบอ่าใบเลื่อยใบหยังก็แล้วแต่นะครับที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอิ้นนะครับ เข้าไปตำจนเกินไปนะครับจะเฮ็ดให้หญ้านี่เพิ่นเกิดอาการบาดเจ็บนะครับหรือว่าคันมีฝนตกลงมานะครับก็เฮ็ดให้น้ำท่วมตอเพิ่นนะครับตัวนี้เฮาก็สิบ่ควรตัดนะครับเฮาควรสิ เว้นไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับเพื่อจะให้เพิ่นแตกแล้วก็เพิ่นโตเร็วนะครับอันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆนะครับในการตัดหญ้านะครับตัดหญ้าจังไดจังสิให้งัวได้กินเร็วนะครับอันนี้คือเคล็ดลับนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดน้ำเบิงนะครับลองเอาไปตัดน้ำเบิงนะครับว่า สูตรของบ่าวรุทธนี่สิได้ผลดีบ่นะครับในการ ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าควรเฮาควรจะบ่ตัดสั้นจนเกินไปนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับที่มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังครับ